สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ พระปิดตาท่านเจ้าคุณนุ้ยนะครับวัดสามแก้วนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระปิดตารุ่นแรกของท่านนะครับ ปี 2539 นะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นพระปิดตา ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นลายลักษณะคล้ายลายผ้านะครับ เป็นลายตารางคล้ายๆลายผ้านะครับ นี่ เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ลักษณะของพระปิดตานะครับ เห็นหูสองข้างชัดเจนนะครับ สังเกตนะครับมือจะไม่มีรอยนิ้วนะครับ คล้ายๆกับปิดตาพิมพ์ของหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่แขนค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่ลักษณะ หู ทั้งสองข้างด้านบนนะครับลักษณะคล้ายๆกับฟังซาเบลอยู่นะครับ นี่สะดือตรงกลางนะครับ นี่ องค์นี้มวลสารค่อนข้างละเอียดนะครับ มวลสารผงพุทธคุณนะครับ นี่ปรากฏเม็ดดำนะครับให้เห็นนะครับเม็ดดำเม็ดแดง ตรงนี้จะพิเศษนะครับ จะปรากฏ เศษตะไบทองด้วยนะครับ นี่ น่าจะเป็นองค์ที่กดพิมพ์แรกๆนะครับ นี่ด้านล่างขานะครับนั่งสมาธิอยู่นะครับ นี่ ส่งด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังบางองค์จะปรากฏเป็นรอยคล้ายๆรอยผ้านะครับเป็นรอยผ้าตารางนะครับ นี่มวลสารค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่รอยผ้านะครับ นี่ ส่องจากด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็จะพบเป็นขอบสองชั้นนะครับ กดแม่พิมพ์ด้านหน้ามานะครับแล้วก็เป็นเนื้อเกินอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นสองชั้นนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ก็พบร่องรอยเป็นสองชั้นเช่นกันนะครับ นี่พระปิดตารุ่นนี้ของท่านเจ้าคุณสามแก้วนะครับ ก็จะสร้างจำนวนไม่มากนะครับ มีหลายโซนเนื้อนะครับ เนื้อโซนน้ำตาลนะครับ เนื้อโซนดำนะครับ แล้วก็เนื้อ โซนสีขาวนะครับ นี่ก็สร้างน้อยหายากนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ เรื่องราคาเล่นหาก็ยังไม่แรงนะครับ ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ นี่ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับ จังหวัดระนองรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเกศอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะ องค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ไว้เจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ